หนึ่งเดือนอะไรที่ต้องระวังพิเศษก็คือดูแลแผลเป็นใช่ แผลเป็นเนี่ย ช่วงแรกผมมักจะใช้ ค่อนข้างยู่นะครับ ยู่ไว้นิดนึงเพราะว่าผมจะไม่เย็บพอดีกันถ้าเย็บพอดีกันเนี่ยโอกาสแผลแยกง่ายผมจะเย็บขึ้นมาเป็นสันนิดนึงเหมือนเป็นคันขึ้นมานิดนึงอย่างนี้ครับ พอผ่านเวลาผ่านไปปุ๊บสันเนี่ยเขาก็จะถูก balance ให้เรียบลงนะครับพูดง่ายๆว่าเราเหมือนเราเหมือนเราเย็บให้ให้ over ไว้ก่อนนิด เราเย็บให้ over ไว้ก่อนนิดนึง พอเสร็จแล้วเขาลงมาเรียบนี่มันก็จะ เราเย็บให้ยู่ไว้ก่อนนิดนึง พอ process การหายของแผลพวกคอลลาเจนพวกไฟโบรบลาสต์ไมโครบลาสต์พวกเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ มาซ่อมเนี่ยมันจะดึงให้แผลเนี่ย แคบแล้วก็เล็กนะครับโอกาสแผลยืดห่างก็ยากนะครับแต่ต้องอดทนนิดนึง ว่าตอนแรกอาจจะแบบเอ๊ะทำไมหมอบัวเย็บแล้วมันดูนูนๆมันดูเป็นสันมันดูเป็นไม่ค่อยเรียบนิดหน่อยใจเย็นๆนะครับผมรับประกันได้เลยว่าถ้าเคยเห็นเคสที่ผมทำเนี่ย ผ่าน สองถึงสาม เดือนไม่เคยยู่แผลไม่ยู่แน่นอนนี้รับประกันได้เลยนะครับเพราะว่าการหายของแผล wound healing process เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมโฟกัสมากๆแล้วก็รับรองได้ว่าเหตุผลที่ไม่เย็บให้เรียบเลยเพราะว่าผ่านไปมันจะเรียบเองนะครับซึ่งแตกต่างจากสมมุติถ้าผมเย็บ มีเย็บบริเวณใบหน้าเย็บบริเวณร่องแก้มเย็บ อะไรเงี้ยผมจะเย็บให้เรียบพอดีมันจะมีเหตุผลของมันว่าทำไมตรงนี้ต้องเย็บยังไงเพราะอะไรนะแต่ที่เต้านมผมจะเย็บให้ยู่ไว้ก่อนนะครับ การดูแลแผลเป็นถึงสำคัญเพราะว่าผมมีหน้าที่เย็บให้ดีให้เนื้อเยื่อไม่ช้ำให้เนื้อเยื่อ มีสุขภาพดีที่สุด เนื้อเยื่อที่ดีจะทำให้เกิดแผลเป็นที่ดีอันนี้คือคือหลักการนะครับแผลเป็นที่ดีก็ต้องมาจากการดูแลที่ดีต่อเนื่องด้วยผมดูแลแผล ไม่ได้ตลอดเวลาเท่าคนไข้ดูแล แปลว่าอะไรแปลว่าคนไข้ต้องคอยทาตัวซิลิโคนเจลหรือว่าแปะซิลิโคนชีทด้วยนะครับก็เป็นการ prevention ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดแผลเป็น คือผมทำหน้าที่แล้ว คนไข้ก็ช่วยกันทำหน้าที่คือถ้าเราสองคนร่วมมือกันเนี่ยโอกาสที่คุณภาพแผลเป็นจะดีมากก็คือก็คือมีสูงมากนะครับ บางท่านจะบอกว่าแบบ เอ๊ะก็ทำตามหมอบอกแล้วทำไมยังมีอยู่นิดหน่อยก็ต้องบอกว่าคือขนาดเราทำกันสุดๆแล้วยังมีอยู่นิดหน่อยคือถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันอาจจะไปไกลกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่า เราก็ช่วยกันดูแล ถึงอย่างไรก็ตามถ้ามีเคสที่แผลเป็นมีปัญหาเนี่ย ก็จะดูแลต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการฉีด หรือว่าการแก้ไขแผลเป็นต่างๆเราก็ยังดูแลให้ต่อเนื่องตลอดนะครับเป็นเหตุผลที่คนไข้เวลานัดผมจะนัดได้ยากคนไข้เยอะ จริงคนไข้ผ่าตัดไม่ได้เยอะแต่ว่าผมติดตามคนไข้ตลอด คนไข้ก็เลยมาติดตามเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ